สวัสดีครับผม เป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้ก็เกม ค่อนข้างเยอะนะ ก็ ยังคงไม่หยุดหย่อนนะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมา พูดถึง Hades นะ ซึ่งเป็นเกมที่ผมเพิ่งจะ เล่นไปนะ ช่วงนี้ผมก็จะเล่นเกมนี้นะ แล้วผมก็เพิ่งจะ เล่นจบรอบแรกนะครับ เออใช้คำว่าจบรอบแรก คนที่เล่น เคยเล่นเกมนี้มาก่อนอย่าง Hades หนึ่งเนี่ย ก็จะรู้ว่าเกมเนี่ย มันจะไม่สิ้นสุด ในการจบแค่รอบเดียว เกมมันจะเน้นให้เราเล่นจบหลายๆรอบซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ เออ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกมนี้ว่ามันแตกต่างอะไรกับภาคแรกไหมนะครับ ถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยเกมมันเหมือน หลายๆอย่างต่อยอดจากภาคแรกนะครับค่ะทั้งเรื่องราว story ของเกมนะที่ผมจะไม่พูดถึงอะไรเยอะนะ อาวุธระบบ system หลายๆอย่างเนี่ยใช้ระบบจากภาคแรกและก็เพิ่ม หลายๆอย่างจาก ของใหม่อ่ะเพิ่มของใหม่เข้ามาปรับปรุงให้ดีขึ้นนะ อ่ะเรามาพูดถึง หลักๆเลยก็อาวุธคืออาวุธเนี่ยมันก็จะเหมือนภาคแรกครับคือมันจะมีอาวุธที่หลากหลายแต่ วิธีการใช้งานและประเภทของอาวุธเนี่ยไม่เหมือนเลย ซึ่งมันจะมีระบบเหมือนกับ ภาคแรกก็คือ
Still not even a scratch.
อ่าในหนึ่งประเภทอาวุธเนี่ยก็จะมีอาวุธหลากหลายสไตล์ที่มีโมเดลต่างกันไปด้วย
Circe.
วิธีการใช้งานก็จะต่างกันไป
Return.
ซึ่งในภาคแรกเนี่ยเราต้องทำนู่นทำนี่เพื่อปลดล็อกมาใช้นะแต่ในภาคเนี่ยเราต้อง craft กับ
What secrets lie within?
เนี่ยสังเกตว่าเราต้องไปหาของพวกนี้มาไม่ว่ายังไงก็ตาม ไปหาของมาเพื่อ craft ออกมานะเออมันก็จะมีหลากหลายนี่ผมก็ craft ไปจนเหลือแค่สามอันนี้แหละเออแล้วก็ยังเหมือนเดิมมีระบบอัปเกรดเหมือนกัน อันนี้ก็คืออัปเกรดนะ เอ่อเพิ่มความสามารถให้กับอาวุธชิ้นนั้นๆนะครับก็มีอัปเกรดนะก็จะเป็นการ craft เหมือนกันเอ่อของคราวที่แล้วก็คือพอเราฆ่าบอสได้เราได้เหมือนหัวใจมาแล้วก็เอามาอัพเลยใช่ไหมแต่ของภาคเนี้ยก็คือ อ่าเราต้องไปหาของตามนี้นะซึ่งไอ ทรัพยากรตามเนี้ยมันก็หาได้จากการวิ่งในรันนั่นแหละเออ ที่แปลกเลยก็คือนี่ครับ เราต้อง craft อุปกรณ์ขึ้นมาด้วยก็คือ tool ทั้งหลายนะก็ไม่ว่าจะเป็นพลั่วหรือว่า pickaxe เนี่ยเอาไว้
The pick.
ขุดแร่เอาไว้ขุดดินนะเพื่อที่จะเอาทรัพยากรเนี่ยมาทำอาวุธแล้วก็ต้องอัปเกรดตัว tool ของเราด้วยเพื่อให้ได้ทรัพยากรที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เกมเพิ่มเข้ามาในภาคนี้นะซึ่งระบบมันน่าสนใจมากๆแล้วก็มีลูกเล่นเยอะ คือภาคเนี้ยก็จะคล้ายๆกับภาคเก่าครับที่เราสามารถตัดแต่งแล้วก็ปรับแต่งเกมได้เนาะ แต่ในภาคเนี้ย อ่า มันก็จะการปรับแต่งเมืองเนี่ยมันจะส่งผลกับเรามากขึ้นอย่างเช่นตรงนี้ที่เราสามารถปลูกผักได้แต่เราก็ต้องไปหาเมล็ดพันธุ์มาเนาะแล้วเอามาปลูกผักซึ่งผักเนี่ยก็จะเอามา เอ่อทำของเหมือนกันก็เอามาทำอาวุธหรือว่าจะเอามา
What is my path?
อัปเกรด Arcana อ่าระบบนี้คือระบบ Arcana ของภาคที่แล้วเนี่ยมันจะมีกระจกที่เป็นเหมือนอัพ status ถ้าใครยังจำอ่า Hades ภาคหนึ่งได้มันจะมีกระจกที่เหมือนอัพ status เนาะ แต่สำหรับภาคสองเนี่ยจะใช้ระบบ Arcana ก็คือเป็นการ์ดซึ่งมันจะมีแต้มตรงนี้ ที่บอกอยู่ว่าเราเนี่ยใส่การ์ดได้กี่แต้มเนาะซึ่งผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดผมก็ต้องคำนวณยังไงก็ได้ให้ผมใส่การ์ดให้ได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ามันแต่ละการ์ดเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปเนาะ เออก็ว่ากันไป อืมก็เป็นระบบใส่การ์ด เป็นแล้วก็เป็นระบบที่ดีด้วยซึ่งมันสามารถอัปเกรดได้นะตัวการ์ดก็สามารถอัป เกรดได้นะ
Let me see.
เนี่ยใช้ของมาอัปเกรด เออ ตัวการ์ดก็อัปเกรดได้
Yes.
เออแล้วก็ตัว ช่องนี้ก็อัปเกรดได้ครับเนี่ยใช้สีเขียวๆเนี่ยอัปเกรดเพื่อเพิ่มช่องใส่การ์ดให้มากขึ้นไปอีกเนาะ อ่า ซึ่งอ่าที่ บอกก็คือการสร้างอ่าการปรับปรุงเมืองที่หาของมาใส่ใส่เนี่ยภาคเนี้ยก็จะมากขึ้นจริงจังมากขึ้นก็คือมันจะมันจะเน้นไปที่การหาทรัพยากรเนี่ยมาใส่หม้อนะ
Our cauldron.
<laughs> ของพวกเนี้ยมันก็จะมีบางอย่างเนี่ยที่ช่วยให้เราเนี่ยได้รับเอ่อความสามารถที่มากขึ้นด้วย อืมค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญกับตรงนี้เลยนะ เออแล้วที่ยังเหมือนเดิมก็คือระบบพ่อค้า นะพ่อค้าซื้อขายของยังเหมือนเดิม
Farewell.
การเอ่อ ให้ของขวัญ เอ็น พี ซี
Death to Kronos?
เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์
Ugh.
ก็ยังเหมือนเดิม เอ่อจริงๆก็มีระบบอื่นๆยิบย่อยเพิ่มเข้ามาอีกนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าสำหรับผมผมว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะ
May moonlight guide you.
ก็ที่ เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องของระบบต่อสู้ที่ก็อย่างที่เห็นว่า มันจะมีเรื่องของมานาเข้ามา เรื่องของมานาเข้ามานะเออมีหลอดเลือดแล้วก็มีมานาซึ่งมันก็ไม่ได้ยากหรอกครับอ่าเราโจมตีปกติก็
That's no walking stick.
ไม่ต้องใช้มานาแต่ถ้าเราใช้ท่าพิเศษอ่าอย่างใช้คลาส อ่าหรือว่าเอ่อกดโจมตีค้างอะไรเงี้ยมันก็จะใช้มานาเนาะ ซึ่งมานาเนี่ย ใช้แล้วหมดนะครับมันฟื้นไม่ได้นะอันนี้คือฟื้นเพราะว่าผมใส่การ์ดให้มันฟื้นนะให้มันฟื้นมานานะจริงๆแล้วมานามันฟื้นไม่ได้นะครับมันจะต้องใช้
Right in the rib cage.
พรใช้บูนจากเทพหรืออะไรอย่างนี้ในการทำให้ฟื้นมานานะครับอืม ช่วงคนเล่นใหม่ๆหรือว่าแบบอยากจะซื้อมาเล่นอยากหาข้อมูลเนี่ยก็ อ่าลองศึกษาดูละกันเนาะอืม ระบบเกมคร่าวๆก็ประมาณนี้อ่ามีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือปกติเนี่ยใน Hades ภาคแรกเนี่ยเราก็จะเป็นการ
A secret monument.
เอ่อ ฝ่านรกขึ้นมาใช่ไหมเออลงลุยตะลุยด่านอ่าภาคนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมันก็จะมีให้ go out ก็คือลงไปด้านล่างแต่มันไม่ได้มีเส้นทางเดียวในภาคนี้จะมีอีกเส้นทางหนึ่งก็คือ go up เออก็คือไปอีกทางหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งในแต่ละทางเนี่ยก็จะมีเอ่อเส้นเรื่องลายเนื้อเรื่องเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราก็จะเจอบอสเส้นเรื่องหนึ่งแล้วจะขึ้นลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเจอบอสอีกเส้นเรื่องหนึ่งประมาณนี้ก็ บอสจะต่างกันได้ของไม่เหมือนกันรวมถึงทรัพยากรด้วยนะครับสมมุติว่าคุณอยากได้เมล็ดพันธุ์นี้คุณต้องไปหาข้างบนหรือว่าคุณอยากจะได้แร่นี้คุณอาจจะต้องลงมาข้างล่างประมาณนี้เนาะ อืม สำหรับระบบ การเดินทางการตะลุยด่านซึ่งซึ่งทำให้ด่านเนี่ยมันหลากหลายมากกว่าภาคแรกหลายเท่านะส่วนตัวคือผมมองว่ามันโคตรหลากหลายเลยมันสนุกมากๆกับการแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรเงี้ยเออ เอ่อเหมือนเดิมครับสำหรับเล่นจบแล้วมันก็มีระบบ
May need to take new vows.
เหมือนเดิมเลยก็คือใส่นู่นนี่นั่นทำให้ อ่ายากขึ้นนะใส่แล้วทำให้ยากขึ้นก็
I swear it nicks.
จะ เพิ่มของ จะได้ของพิเศษมาอัปเกรดอุปกรณ์อะไรก็ว่าไปเนาะ เออก็ประมาณ นี้นะสำหรับ
Show me what you can do.
อ่าเกมนะระบบคร่าวๆของเกมอืมมาพูดถึงเอ่อใช่ระบบมาพูดถึงว่า เกมเนี่ยมันยังอยู่ในขั้น Early Access แล้วน่าซื้อไหมนะสำหรับคนที่ชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อไหม เอาจริงๆผมแนะนำนะเพราะว่าต่อให้มันยังเป็นแค่ Early Access คือมัน Early Access จริงๆนะเพราะว่า เอ็น พี ซี บางตัวเนี่ยเขายังทำ art ไม่เสร็จเลยยังคือมันจะมีแค่เสียงพากย์โมเดลยังไม่เสร็จ art ยังไม่เสร็จแต่คุณเล่นได้นะเออคือเกมเนี่ยสามารถเล่น ได้เยอะเลยแหละครับคุณสามารถจบได้หลายรอบเพื่อเอามาอัปเกรดตัวละครรอคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยคือเกมเล่นได้เยอะเลย คือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตามตารางเนี่ยเขาพยายามจะ ทำให้เสร็จภายในปีนี้ด้วยนะ เออที่เขาบอกไว้นะซึ่งผมก็คิดว่าเดี๋ยวสักเดือนหน้าก็อาจจะมีคอนเทนต์เพิ่มอีกนะสำหรับตัว Hades ภาคสองเนี่ย สำหรับใครที่ลังเลเนี่ยผมก็ส่วนตัวก็เชียร์ให้ซื้อนะเพราะมันเกมที่ดีเออแล้วภาคนี้ก็สนุกเหมือนภาคแรกเลยมันคือภาคแรกที่อัปเกรดขึ้นไปอ่ะมันดีจริงๆสนุกมากๆครับ เออ คือ ถ้าถามความต่างระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยมันพูดยากมากเพราะว่ามัน มันทั้งเป็นเกมเดียวกันแล้วก็ไม่เหมือน ด้วยความที่เอ่อสองตัวละครเนี่ยมันเป็นคนละตัวกันนะอ่าตัวละครภาคแรกของเราเนี่ยเราเล่นเป็นซาเกอัสที่เป็นเหมือนนักรบนักดาบอะไรประมาณเนี้ยภาคนี้เราเล่นเป็นเมเลนอร์ที่เป็นเหมือนจอมเวทนะครับก็คือเมเลนอร์ไม่ว่าจะใช้อาวุธอะไรต่อให้เป็นอาวุธอาวุธ melee เนี่ยนางก็จะมีความแบบว่าใช้เวทมนต์อยู่นิดๆอะครับอ่า เนี่ยอ่ามันจะมีการแบบใช้เวทมนต์อะไรเงี้ยใช้ท่า cast ได้อะไรเงี้ย เออมันจะมี style play ที่มันไม่เหมือนกันมันเลยให้ความรู้สึกที่มันไม่เหมือนกันซะทีเดียวอ่ะเออแต่วิธีการเล่นวิธีการคิดเนี่ยคล้ายกันครับวิธีการเลือกเทพการเลือก boon การเลือกพรทั้งหลายเนี่ยมันคล้ายกันเออมันก็เลยเป็นเกมเดียวกันที่แตกต่างซึ่งผมมองว่ามันทำได้ดีมากๆเป็นการต่อยอดเกมได้ดีมากๆเขาฉลาดที่จะทำมากๆเลยนะในการใส่ mechanic ของเกมอ่ะให้มันออกมาเป็นแบบเนี้ยผมว่าฉลาดมากแล้วก็เก่งมากๆเลยที่ทำให้มัน มันน่าสนใจอ่ะทั้งๆที่เอ้ย gameplay มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอมันเปลี่ยนอาวุธไปทีนึงเปลี่ยนพรที่ให้เปลี่ยนวิธีที่ใช้งานอะไรเงี้ยเออ gameplay แม่งเปลี่ยนเยอะเลยแล้วมันน่าสนใจมากเออเกมมันดีมากครับ อืมก็น่าจะ ประมาณนี้เนาะ เออส่วนตัวก็เชียร์ครับเชียร์เกมมีราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะในช่วง Early Access ถ้าหมด Early Access ก็อาจจะขึ้นราคาซึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะ Early Access ไปนานขนาดไหนนะ เออแต่เขาบอกว่าเขาพยายามจะให้เกมเนี่ยเสร็จตัวเต็มภายในปีนี้นะเท่าที่ผมเข้าใจนะใน schedule ของเขาอ่ะเออ ก็อาจจะ ก่อน ช่วงประมาณตุลาสิงหาตุลาก็อาจจะเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้นะ เออใครจะรอก็ก็ได้ครับแต่เท่าที่เกมมีคอนเทนต์นะตอนเนี้ย ก็เยอะแล้วนะเออข้างล่างเนี่ยก็ข้างล่างนี่คือแบบว่าไปได้ยันบอสตัวสุดท้ายเลยส่วนข้างบนเนี่ย อ่าน่าจะต้องรออัปเดตเพราะว่า มีบอสแค่สองตัวนะด้านบนเออแต่บอสก็ยากใช้ได้เลยนะบอสก็ค่อนข้างกวน monster ก็ค่อนข้างกวนแต่เล่นแล้วสนุกมาก อืมเกมสนุกจริงๆ ก็น่าจะประมาณนี้แหละอืม เอาจริงๆก็ไม่ได้อะไรมากก็อยากจะ ป้ายยานะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Hades เลยนะก็ลองมาเล่นดูเพื่อนผมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้เลยอ่ะพอได้เล่นภาคสองไปก็ยังติดงอมแงมคือเล่นแบบ เป็นสิบสิบชั่วโมงแล้วอ่ะเออมันมันสนุกจริงๆครับสำหรับคนที่นี่นิดนึงแต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่ชอบหัวร้อนไม่ชอบแพ้ก็อาจจะ ต้องข้ามไปเนาะเพราะเกมมันเป็นเกมแนว roguelite อะนะ ก็คือแพ้เริ่มใหม่แพ้เริ่มใหม่อะนะยิ่งแพ้คุณยิ่งเก่งอ่ะวิธีคิดอ่ะมันคือยิ่งแพ้คุณยิ่งเก่ง อืม ส่วนเรื่องบิวเรื่องอะไรนี่ผมก็คงแนะนำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า ก็แล้วแต่ว่าดวงจะเจออะไรนะเออก็ลองลองดูกันละกันนะเออแต่ก็ประมาณนี้แหละเออประมาณนี้แหละ สำหรับเกมนี้นะ หวังว่าจะถูกใจใครหลายคนนะ เออ ก็อยากให้หามาเล่นกันดูเกมดีๆนะเผลอๆว่าถ้ามันทำเสร็จทันปีนี้เนี่ย เกมนี้ถ้าทำเสร็จทันปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเกมที่เข้าชิง Game of the Year เหมือนกับที่ภาคแรกเข้าชิงได้เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่า gameplay มัน gameplay มันระดับนั้นจริงๆนะ gameplay มันสนุกมากจริงๆนะ เออ มันจะชิง Game of the Year นี่ผมไม่แปลกใจเลยเออ มันเป็นเกมอินดี้ที่ ที่ gameplay แม่งโคตรดีเลยโคตรจัดเต็มอ่ะ เออ โอเคครับ น่าจะประมาณนี้แหละ เออ ไม่น่าจะอะไรแล้ว เออ ก็ หวังว่าจะถูกใจจะ หรือว่าจะช่วยในการตัดสินใจสำหรับใครหลายๆคนที่ไม่รู้ว่าจะซื้อดีไหมมัน Early Access อยู่ซื้อดีไหมอะไรอย่างนี้ เออ เกมนี้เป็นเกมที่เชียร์เลยต่อให้เป็น Early Access เนี่ยก็เชียร์เลย เพราะว่าคอนเทนต์เท่าที่มันมีนะตอนเนี้ยแม่งก็เป็นสิบชั่วโมงแล้วอ่ะ เออ คุณสามารถเล่นเกมนี้ได้เป็นสิบยี่สิบชั่วโมงได้เลยอ่ะ เออ แค่นะคอนเทนต์ Early Access ตัวแรกที่ยังไม่ได้อัปเดตด้วยนะ สุดยอดจริง ก็ หวังว่า ใครหลายๆคนจะสนใจแล้วก็หยิบ หรือว่าซื้อเกมนี้กันมาเล่นกันนะ เออ เอาละผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็น่าจะแค่นี้แหละครับ อืม ก็จะถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย นะ เออ เกมดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมไปหาซื้อมาเล่นกันล่ะ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ฝากไว้เท่านี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ